สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย มาประเดี๋ยวประดาว เก็บไปซะหน่อย พลูคาวแดงนะคะ ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเก็บพลูคาวแล้วก็จะพาไปดูแคทนิบ ช่วงนี้น่าจะกำลังออกดอก คิดถึงจังเลย ลูกสาวเรียนจบ แล้วเขาทำงาน ไม่ว่างที่จะมาไงคะ อันนี้เป็นลายค่ะ เป็นพลูคาวแดงแหละแต่ลาย งามมากเลย งามมาก นี่ ไม่รู้จะเก็บตรงไหน รีบด้วยนะเนี่ยค่ะ เพราะจะต้องเอาอาหารไปให้แมว ที่เชิงเขา ส่วนต้นเนี้ยดูสิ ที่ครั้งก่อนมาไลฟ์อยู่ เห็นไหมคะ ตอนนั้นน่ะมันเป็นพุ่ม แค่เข่า ตอนนี้สูง มันต้องเป็นดอกที่น้องๆว่าเอาไปใส่ไข่เจียวอร่อย ยังไม่เคยลองเลยค่ะ ดูดิเป็นพุ่มใหญ่อะ มิน่าเขาถึงตัด เก็บก่อน มันเยอะ เดี๋ยวไปดูแคทนิบ หรือกัญชาแมว โอ้โหโตเร็วมากเลย โตเร็วมากนะต้นเนี้ยค่ะ นี่ไงคะดอก นี่ดอก เดี๋ยว กัญชาแมว อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ กัญชาแมวเมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้ ไม่มีแล้ว หายไปไหน ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้วค่ะ โอ้ย ต้นไม้ใหญ่มัน นี่ค่ะ นี่คือดอกของกัญชาแมว ใบจะเป็นแบบนี้ กลิ่นจะฉุนมาก กลิ่นจะคนละแบบกับมิ้นท์ กลิ่นจะคล้ายๆกัญชานะคะ นี่ โอ้โห ตอนนี้มันเหี่ยวไปหมดเลย มีต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็พลูคาว เนี่ยเขาออกดอกแล้ว เนี่ยคือดอกกัญชาแมว ดอกเนี่ยจะมีกลิ่นฉุนมากกว่าใบ เนี่ย มีดอกนะคะ เนี่ย จับนี่ยังได้กลิ่นเลย ขอต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ดึงเลย บ้านนี้เขาไม่หวง เขามีแมว เขาไม่หวงค่ะ นี่นะคะ นี่ เออ <laughs> นี่ต้นนี้ เนี่ยค่ะ นี่ เขาไม่หวงค่ะ นี่คือดอก อีกหน่อยก็มีเม็ด ปลูกง่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเม็ดนะคะ มาครั้งหน้าจะมีเม็ด เดี๋ยวจะพามาดู นี่แหละค่ะ คือกัญชาแมวหรือแคทนิป มันมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย หาไม่เจอแล้ว นี่ไง นี่ไงคะ นี่ นี่ค่ะ เขาไม่ได้เก็บมันก็เลยแก่ เนี่ยออกดอกแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ว่าดอกเป็นสีครีม บางดอกก็เป็นสีม่วง ที่ SL เขาบอกเอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยค่ะ เก็บต่อ เก็บงามเท่าไหร่ ไม่งามเท่าไหร่ ปกติมาจะออกเดินตอนเช้า ไปนั่งที่ชิงช้า นี่มาธุระ ไม่ใช่มาธุระ มาเก็บเห็ด มาดูเห็ดหลินจือ นี่ค่ะ เนี่ยถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่ นี่เห็นได้ชัดว่าเป็นพลูคาวแดง มันลามเนี่ยค่ะ เนี่ยต้นพลูคาวทั้งนั้น ลามเต็มสนามเลยนะคะ เก็บอีกสัก 2-3 ยอด กลิ่นกัญชาแมวแรงมากค่ะ กลิ่นแรงสีสวยนะ สีสวย ดอกก็สวย ไม่ได้ไปบ้านคนยวนที่เขามีใบโอบะใบชิโสนะคะ ยังไม่ได้ไปเลย ไว้คราวหน้า ดูสิ ข้างในต้นสูงเลย ส่วนอันเนี้ยยังไม่เคยกิน โอ้โห ดู ทำไมมันโตเร็วอย่างเงี้ย นี่มันเป็นดอกอ่อนๆอ๋อ นี่ เนี่ย ดอกยังอ่อนๆอยู่เลย พาเดินไปดู ปีนี้ไม่รู้ว่าดอกไม้ตรงนี้ จะสวยเหมือนทุกปีไหม ปีที่แล้วสวยมาก เนี่ยเพิ่งจะมีอยู่พุ่มเดียวตรงนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงจุดเนี้ย ที่ดอกมันขาวเต็มไปหมด ดูดิเนี่ย ที่เกิดมาใบก็เป็นอย่างนี้ โอ้โห ดูตากล้อง ตากล้องงามงาม นี่ก็พลูคาวแดง แต่เขาลาย <laughs> ลายค่ะ ไปดูสิ พีช ลูกพีชมีลูก ปีนี้จะดกไหม ไม่ดก มีอยู่แค่นี้ค่ะ ปีที่แล้วดกลากดินเลย ไม่ดก แปลกนะ ปีที่แล้วดกมากค่ะ ปีนี้ไม่ดกเลย สวยช่วงที่ออกดอกค่ะ ดาวเรืองสวย อยู่ตรงนู้นก็สวยค่ะ สวยจังเลย ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ เมื่อก่อนตรงนี้ก็มีกระต่าย มีทุกวันแหละค่ะ แต่ตอนนี้กระต่ายคงนอนหลับ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ